สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการถอด เปลี่ยนยางรอง กระจกรถมินิ อาร์ ห้าสิบ อาร์ ห้าสิบสอง หรือ อาร์ ห้าสิบสาม นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คืออะไหล่ยางรองกระจก วันนี้ที่จะใช้คือเป็นยางรองฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ ประแจหกเหลี่ยมนะครับนะครับ กระจกเราจะต้องสามารถพับได้ปกติพับได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าหรือกระจกธรรมดานะครับ วิธีการพับกระจกเหมือนปกตินะครับ เวลาเราพับกระจกหมุนกระจกหมุนเข้ามาปุ๊บนี่เราเจอน็อตตรงนี้สองตัวนะครับ หรือว่าพับมาอีกข้างหนึ่ง สำหรับพอถอดมาอีกข้างพับอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เจอน็อตอีกหนึ่งตัว ตรงนี้เราต้องถอดออกมาก่อน เวลาขันน็อตนะครับ ขันออกขันแล้วดึงออกให้หมดเลยนะครับ อย่าขันคาอยู่แล้วบิดนะครับ เพราะมันจะติด นะฮะพอติดมาแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องเลย แกะยากครับผม ก็ถอดมาหนึ่งแล้วหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้มาฝั่งด้านนี้บ้าง น่าจะต้องบิดกระจกไปข้างก่อนนะครับ เหมือนกับตอนเราทำพับกระจก อ่าครับผม แล้วก็ถอดออกมา ครับ เรียบร้อย นี่พอเราถอดเรียบร้อยออกมา ก็จะดึง มาตรงๆ ก็จะมีปลั๊กอยู่นะครับ อือฮึ ปลั๊กตัวนี้กดนะครับ ใช้นิ้วกด ตรงล็อก ระวังนะฮะ ตรงเนี้ยชอบแตกกันเพราะว่าเป็นเก่าแล้ว พยายามเอามือจับตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็จับปลั๊ก แล้วค่อยๆโยกครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ถอดเปลี่ยนยางรองกระจกใหม่ได้ อือฮึ ปั๊บ อ่า ก็ยางรองกระจกอันใหม่มานะครับ นี่คือฝั่งซ้ายนะครับ จะมีตัวเดือยอยู่นะครับ ประกอบเข้าไป ตัวเดือยก็จะเข้าเข้าไปกับ ตัวเดือยตรงนี้ ใส่เข้าไปเลย ยัดไปก่อน อือฮึ เวลาใส่ใหม่ๆแรกอะคอยเช็คดูให้ขอบนะครับ ไม่ปีน เพราะว่าถ้าขอบปีนเดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับ ไม่สวย จากนั้นก็ประกอบครับ เวลาประกอบนะครับ จะมีขั้วที่เป็นด้านกลม กับด้านเหลี่ยมนะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ ปึ๊บ โอเค คลิกลงล็อกเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นแล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ประกอบ เหมือนเดิมปกติ คอยเช็คดูขอบอีกครั้งนะครับ นี่ตรงนี้ อย่างขอบตรงนี้ปีนนะครับ ก็ต้องแก้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สวยเป็นรอยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งหมดครับผม จากนั้นก็ประกอบน็อตครับ อือฮึ ใช้ประแจหกเหลี่ยมหรือประแจ L แค่เบอร์เดียวนะครับ ตัวเดียว ขันกระจกได้เลยง่ายมาก อือฮึ โอเค โอเคครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ นี้ก็หมุนไปอีกหนึ่งข้าง อือฮึ เวลาหักนะครับ ระวังนะฮะ รถเราเก่าแล้ว ถ้าคิดว่ามันฝืนเกินไปก็อย่าเสี่ยง ค่อยๆขยับหามุม ที่มันหมุนได้นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เช็คงานอีกครั้งนะฮะ เพื่อความเรียบร้อย โอเคครับ ครับ สำหรับวันนี้วิธีการเปลี่ยนยางรองกระจกข้างก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ